สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเย็นนะคะ พบกับช่องท้าวอาทหัวหญ้าเกษตรนะคะ วันนี้เราก็ จะพาทุกคนมาเดินเล่นนะคะ มา ชมสวนของเรานะคะ นานแล้วนะคะที่ไม่ได้ถ่ายตรงนี้นะคะนี่ ตอนนี้กล้วยโตขึ้นมากแล้วนะคะ จากที่ทุกทุกคนเห็นในคลิปที่เราถ่ายตอนนั้นคือ เอ่อตัดหญ้าแล้วก็ใส่ปุ๋ยกล้วยนะคะ นี่ สวยมาก อันนี้ก็ต้นเล็กนะคะ นี่ค่ะ แต่ว่ามันยังไม่เสมอกันนะคะ ฝั่งนี้ก็จะ ยังเล็กอยู่นะคะ เพราะว่ามันเป็นหน่อกล้วยที่แบบว่าเล็กเล็กมาก คือรอดตายนะคะ รอดแดดนี่ สวยมากนะคะ อี พี นี้ก็ พาชมสวนกล้วยนะคะ ตอนเย็น ตอนนี้ก็ใกล้จะหกโมงเย็นแล้วนะคะ หน่อเยอะแล้วค่ะ เดี๋ยวออกพรรษาก่อนค่อยจะแยกหน่อนะคะ เพราะว่า เอ่อเห็นคนเฒ่าคนแก่บอกว่าช่วงที่เข้าพรรษาเนี่ย จะไม่ให้ปลูกกล้วยนะคะ ยังไงก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวก็จะออกพรรษาแล้วก็จะขุด ขุดหน่อแยกออกนะคะนี่ แยกปลูกอีกนะคะ หรือว่า นี่นะคะ สวยมาก โตเร็วมากเลยนะคะ ช่วงหน้าฝนนี่กล้วยนี่โตเร็วมากนะคะ อีกไม่นานเราคงจะ เอ่อ มีกล้วยกินแล้วก็ทั้งได้ขายด้วยนะคะ กล้วยมีประโยชน์หลายอย่างนะคะ โตขึ้นโตขึ้นเยอะเลยนะคะ แล้วก็แตกหน่อเยอะมาก แต่ว่าหญ้าก็เริ่มขึ้นอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวค่อยจะตัด นี่นะคะ นี่ สวนกล้วยของเรานะคะ อันนี้หน่อ หน่อเริ่มเยอะแล้วนะคะ หน่อเยอะแล้วก็จะขุดออก มีสองหน่อก็จะขุดออกนะคะ เหลือไว้แค่หน่อเดียวพอนะคะ เพื่อไม่ให้มันแย่งอาหารกันนะคะ นี่ค่ะกำลังเกิด โตเร็วมากๆเลยนะคะ ไม่คิดว่าจะ รอดถึงขนาดนี้นะคะนี่ หน่อเยอะมาก ก็จะมีกล้วยสองสายพันธุ์นะคะ กล้วยจำชื่อไม่ได้แล้วนะคะ มีกล้วยหักมุกและกล้วยอะไรก็ไม่รู้นะคะนี่ ทุกคนดู ตัวนี้มันร้ายกาจมากนะคะ หอยเนี่ย กินทุกอย่าง ที่มันกินได้นะคะ ปลูกผักเนี่ยไม่เหลือนะคะ หอยกินหมด มันเก่งมากเลยโอ้ตัวนี้หน่อใหญ่มากนะคะ ลงไปชมสวนหวายของเราด้วยนะคะ อีกไม่นานก็คงจะ เป็นเครือเป็นปีกล้วยได้ตัดขายนะคะ นี่ค่ะ ก็จะขยายออกไปเรื่อยๆนะคะ มีสวนกล้วยดีมากนะคะ ใช้ประโยชน์ได้ทั้งใบ ทั้งใบทั้งลำต้นนะคะ ลำต้นก็สับๆไปให้ไก่ถ้ามีหมูก็ไปให้หมูกินนะคะ ผสมกับรำข้าวให้หมูนะคะ มีประโยชน์หลายอย่างนะคะ อันนี้ก็ เป็นสวนหวายของเรานะคะ นี่ อันนี้ก็เริ่มโตเหมือนกันนะคะ ช่วงหน้าฝนนี่ โตเร็วมากเลยนะคะหวาย นี่นะคะ หวายก็เป็นพืชเศรษฐกิจที่ ที่ได้ขายดีนะคะ ทุกคนหวายเนี่ยก็ได้ขายดีเหมือนกันนะคะ สามารถทำเป็นหวาย อบแห้งแล้วก็ส่งไปที่ขายต่างประเทศได้เลยนะคะ หวายเนี่ยก็เป็นอาหารที่คนอีสานนิยม อันดับต้นๆเลยนะคะมาเดินเล่นด้วยกันนะคะ นี่ก็เดินมาสวนกล้วยแล้วก็สวนหวายนะคะนี่แต่ว่า เป็นหวายหวายที่เราปลูกเนี่ย มันจะมีน้ำเยอะนะคะนี่ดูน้ำ เวลาโดนน้ำน้ำหวายทิ่มหรือว่าตำมือนี่ปวดมากๆเลยนะคะแหละ แล้วก็ก็จะซื้อนะคะก็จะมีที่ตัดใบอันนี้ก็ยังไม่ได้ตัดใบนะคะต้องตัดใบตรงนี้ออกนะคะนี่ ตัดออกนะคะหวายก็จะ ตัดเรื่อยๆนะคะถ้าเราไม่ตัดเนี่ยใบมันจะลามันจะรกนะคะแล้วมันก็จะแบบว่า รกมากๆเลยตรงนู้นก็ใช่นะคะ ตรงนู้นก็เป็นกล้วยแต่ว่ายังไม่ได้ตัดหญ้านะคะ เป็นกล้วยเหมือนกันอันนั้นก็เริ่ม ก็เริ่มจะมีปลีแล้วนะคะก็เริ่มจะถอกปลี นี่ค่ะ สวยมากนี่เราจะให้ดู อันนี้คือมันเทศของเรานะคะทุกคนมันเทศหรือว่ามันแก้วนะคะ จะเป็นมันเทศญี่ปุ่นนะคะ สวยมาก แต่ว่าเสียดายตรงที่ดินมันแข็งนะคะดินเนี่ยมันแข็งเกินไปแล้วเวลามันแก้วมันออกมันไม่ค่อยออกหัวนะคะแต่ว่าเครือมันงามมากนะคะ มันลามเข้ามาอีกแล้วนะคะนี่ เราดึงออกจากหวายของเราแล้วนะคะเพราะว่ามันปกคลุมหวายแบบนี้นะคะหวายของเรามันไม่โตมันไม่โดนแสงนะคะเดี๋ยวจะมาดึงออกนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ใบใหญ่มากเลยนะคะมันเทศ นี่ใหญ่กว่าฝ่ามือของเราอีกนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปข้างบนกันนะคะ ไปดูแตงไทยกันนะคะ พยายามจะปลูกให้มันมีทุกอย่างนะคะปลูกอย่างละเล็กละน้อยนะคะพอได้กินไม่ได้ซื้อก็ยังดีนะคะเศรษฐกิจแบบนี้อันนี้ก็กล้วยนะคะแต่ว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เริ่ม เริ่มแก่แล้วนะคะนี่ กล้วยน้ำว้านะคะพอได้กินนะคะนี่ เดี๋ยวค่อยจะตัดนะคะมีกล้วยน้ำว้าแล้วก็มี ฝรั่งนะคะ หรือว่าหมากซีดานะคะอันนี้ก็จะเป็นฝรั่งลูกใหญ่เลยนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูก่อนมันอ่านก็จะยังไม่สวยนะคะ นี่ค่ะ ตอนนั้นมันเป็นแล้วลูกใหญ่มากแต่ว่ามันเน่าแล้วค่ะอันนี้มันเป็นใหม่โอ้ยนี่นี่ค่ะ กำลังโตนะคะมีฝรั่งนี่ นี่นะคะ พอได้กินเหมือนกันนะคะฝรั่งมีต้นเดียวนะคะ ปลูกเยอะอยู่แต่ว่ามันตายมันเหลือแค่ต้นเดียวนะคะพยายาม นี่นะคะ เจ้าถุงก็มากับเราปะมาเร็วถุง พยายามปลูก เอ่อให้มีทุกอย่างนะคะทุกคน ถ้าเรามีทุกอย่างเราก็ไม่ต้องซื้อเยอะนะคะ ถ้าเรามีผักแล้วเราก็ซื้อแค่พวกเป็นเนื้อหมูเนื้อไก่แค่นี้มาทำอาหารก็พอนะคะ อันนี้ก็เริ่มแก่แล้วนะคะ ต้องตัดแต่งกิ่งนะคะ นี่ก็จะเป็น มัสเบอรี่นะคะ หรือว่าลูกหม่อน วิตามินซีสูงมากนะคะ ปีนี้เริ่ม ปีนี้เป็นแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยเยอะปกติเนี่ย เป็นเยอะมากๆ แล้วก็ดกมากเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบ่อหอยของเรานะคะ หอยเริ่มขึ้นมากินแล้วนะคะ รกหน่อยนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ตัดหญ้า มาเร็วถุง ถุง มาเร็ว ตรงนี้ก็จะ ตรงนี้ก็จะรกหน่อยนะคะ หญ้ายังไม่ได้ตัดเลย นี่เป็นถั่วพูนะคะ แป๊บเดียวค่ำแล้วนะคะ มีมะละกอ ตอนนี้ก็มะละกอกำลังออกลูกเยอะมากนะคะ ต้นนี้ก็ออกเยอะเหมือนกันนี่สวยมากทุกคนดู มะละกอก็ไม่ได้ซื้อนะคะ แต่ก่อนนี่คือ ซื้อนะคะมะละกอ เพราะว่าบางทีปลูกแล้ว คือมันเกิดไม่ทันนะคะ ตำส้มตำตลอดเลยนะคะ นะคะ อันนี้ก็ต้นกะเพรานะคะ นี่ก็เริ่มแก่แล้วเหมือนกัน แต่ว่าเมล็ดมันก็จะหล่นลง แล้วก็จะเอาไว้นะคะ มันก็จะเกิดเยอะ กะเพรานะคะ เยอะมากๆเลย กะเพราแล้วก็พริกนะคะนี่ พริกก็ปลูกมาเนี่ยจะเข้าปีที่สองแล้วนะคะ พริกนี่ปลูกครั้งเดียวได้กินแบบว่า นานมากเลยนะคะ ปีนี้ก็จะเข้าปีที่สองแล้วนะคะพริก อืม ก็เก็บเรื่อยๆนะคะ เก็บไปตากแดดไว้ ไว้กินนะคะ ทำพริกป่นนะคะ พริกแห้งนี่ค่ะ อันนี้ก็ใช่นะคะ พริกนะคะ ก็จะพยายามปลูกไว้เรื่อยๆนะคะ นี่ อันนี้ก็ใบโหระพานะคะ มีต้นเดียวสวยมากๆเลย นี่นะคะ ผักสวนครัวรอบบ้านของเราเองนะคะ บางอย่างเราก็ไม่ได้ซื้อนะคะ อย่างเช่นพริก มะละกอ พวกนี้นะคะ พวกกล้วยหรือว่าที่เราสามารถปลูกได้ พวกบวบแบบนี้เราก็ไม่ได้ซื้อนะคะ แล้วก็ปลูกไว้เรื่อยๆนะคะ ปลูกไว้ก็ได้กินนานมากเลยนะคะนี่ โหระพาสวยมากเลยนะคะ นี่ก็จะมี เอ้า ใบแมงลักนะคะ หรือว่าผักอีตูเนี่ย อันนี้คือผักอีตูนี่มันปลูกติดยากนะคะ สำหรับเราคือเอาไปแล้วปลูกแล้วไม่ค่อยติดนะคะนี่ แต่ว่ามันสวยมากนะคะ พยายามแบบว่าเก็บในปลูกเรื่อยๆนะคะ เอาไว้ใส่แกงหน่อไม้ใส่อะไรก็หอมมากนะคะ ก็จะมีเอ่อเครือฟักทองนะคะ โอ้ย ทุกคนทำไมมันนี่นะคะ ฟักทอง ตรงนี้สวยมากแต่ว่าโดนเหยียบไปเลยนะคะ มีใครเอามาพาดไว้ตรงนี้ก็ไม่รู้นะคะนี่ กำลังออกลูกนะคะ นี่ค่ะ ไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่า เพราะว่าเป็นครั้งก่อนเน่านะคะนี่ลูกเท่านี้ก็เน่านะคะ ฟักทองนะคะ ปลูกแป๊บเดียวก็ได้กินเลยนะคะ ฟักทอง และปลูกฟักทองมาเนี่ยไม่นานนะคะ เราจะพาทุกคนไปดูแตงไทยกันนะคะ แตงไทยเนี่ย ออกลูกเยอะมากเลยนะคะ แต่ว่าไก่เขี่ยก็จะมีแบบว่า โดนไก่กินบ้างนะคะ นี่ค่ะ แตงไทยนะคะทุกคน นี่ ปลูกแบบว่า ไม่ได้ดูแลอะไรมากมายนะคะ ตั้งแต่ปลูกมาเนี่ยเราใส่ปุ๋ยครั้งเดียวแต่ว่าแตงไทยมันออกลูกเยอะมากนะคะ บางเนี่ย ลูกก็โดนไก่ไก่เขี่ยหรือว่าไก่จิกไปแล้ว อันนี้เราเอาตาข่ายห่อไว้นะคะ นี่ เดี๋ยวแกะออกมาให้ดู ไก่จิกนะคะ ทุกคน เราก็เลยต้องห่อ นี่นะคะ ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเราแบบว่า ปลูกแล้วก็ไม่ได้ดูแลอะไรมากมายนะคะ ใส่ปุ๋ยแล้วก็ รดน้ำนะคะ โดนไก่จิกไปแล้วนะคะ ถ้าลูกใหญ่เนี่ยมันจะใหญ่มากๆเลยนะคะ ใหญ่กว่านี้อีก อันนี้ก็ปลูกแบบ ธรรมชาตินะคะ มันออกลูกเยอะมากๆเลยนะคะ แตง นี่ค่ะ สังเกตว่าเครือแตงเนี่ยมันไม่ค่อยใหญ่แล้วก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ว่าลูกนี้ออกเยอะมากเลยนะคะ นี่นะคะ แตงไทย ลูกก็ไม่ค่อยสวยนะคะ เป็นตะปุ่มตะป่ำนะคะ นี่ นี่นะคะ ถ้าถ้าเราดูแลหรือว่า ใส่ปุ๋ยดีๆเนี่ย ลูกมันจะใหญ่กว่านี้เลยนะคะ อันนี้ถือว่า เยอะนะคะ รอดรอดตายนะคะ ช่วงที่ปลูกนี่แดดร้อนมากๆเลย ไม่คิดว่ามันจะรอดขนาดนี้ โตมามันก็ไม่ค่อยสวยนะคะ เรา ทุกคนอาจจะเห็นในคลิปที่เราเคยถ่ายให้ดูนะคะ แตงไทยตอนที่มันกำลังออกลูกนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ใช่นะคะ แตงไทยเยอะมากนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยสวยพอได้กิน นี่ ฟักทองค่ะ ลูกใหญ่มากนะคะ ไม่คิดว่ามันจะออกลูกใหญ่ขนาดนี้นะคะ ฟักทอง นี่ค่ะ ปลูกพอได้กินนะคะ ทุกคนไม่ได้ซื้อนะคะ ฟักทองแป๊บเดียวก็ออกลูกแล้วนะคะ เครือหนึ่งออกลูกเดียวนะคะ ไม่ค่อยสวย อันนี้ก็รอดรอดแดดเหมือนกัน ปลูกพร้อมกันกับ แตงไทยแล้วก็ฟักทองแล้วก็ปลูกถั่วด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นถั่วฝักยาวยังไม่ได้ทำข้างเลยค่ะ เหลือรอดมา เห็นเหลือรอดมาสองต้นนะคะ จากที่ปลูกเป็นสิบกว่าหลุมนะคะ นี่ เป็นหมากแล้วนะคะ นี่ นี่นะคะ ก็จะพอได้กินอยู่นะคะ เดี๋ยวจะมาทำข้างให้นะคะ ออกดอกแล้วนะคะ ถั่วฝักยาวนี่นะคะ แตงไทยก็ เยอะอยู่นะคะ แต่ว่าไม่ค่อยสวยนี่นะคะ ถ้ามีแล้วก็ไม่ได้ซื้อนะคะ แตงไทยปลูกกินเองนะคะ เก็บเมล็ดไว้ปลูกเรื่อยๆนะคะ มันแก่ เวลาเราเอาไปกินแล้วก็ล้างเก็บเมล็ดตากแดดไว้นะคะ ไว้ปลูก ปลูกได้ตลอดปีนะคะ แตงไทยก็ลดถ้าอากาศร้อนก็ รดน้ำเอานะคะ อาศัยรดน้ำเอานะคะ มันถึงจะรอดนี่นะคะ แตงไทย เดี๋ยวเราจะ ไปดูที่สระนะคะกำลังทำ เอ่อซุ้มนะคะ กำลังทำกระท่อมนะคะ ไว้ ไว้นั่งเล่นนะคะ ค่ะเดินไปดู
นะคะ ตอนนี้เราก็พาทุกคนมา
กำลังทำนะคะ
ตรงบริเวณสระของเราที่เราถ่ายตอนที่เรามาหาเห็ดปวกเราก็มานั่งล้างเห็ดตรงนี้นะคะ ตอนนี้ก็ทำโครงหลังคา ก็ใช้สังกะสีนะคะ กันแดดนะคะ ตรงนี้ก็จะทำเหมือนว่าเป็นกระท่อมเล็กๆบริเวณริมน้ำนะคะ ไว้ให้อาหารปลาแล้วเราก็คิดว่าเราจะทำกระชังกบตรงนี้นะคะ ย้ายกบลงมาตรงนี้ แต่ว่าตอนนี้ก็คือ ทำกระท่อมให้มันเสร็จก่อนนะคะ ทำกระท่อมหรือว่าศาลาหลังเล็กๆเนี่ยให้มันเสร็จก่อนค่อยจะ ทำการย้ายกบลงมานะคะ จะได้มีที่ไว้อาหารกบแล้วก็ที่ยืนให้ด้วยนะคะ นี่เราก็มากับเจ้าถุงเหมือนเดิมนะคะ บรรยากาศตอนเย็นก็ นี่นะคะ แป๊บเดียวมืดแล้วนะคะ ก็ฝากติดตามช่องท้าวอาร์ตหัวหญ้าเกษตรด้วยนะคะ